ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับมื้อนี้วิถีชีวิตพอเพียง พาพี่พาน้อง มาฮั้วมาสวน มาท่งมาท่า มาไฮ่มานาคือเก่าแล้วครับพี่น้อง หม่องเก่าหม่องเดิมครับออกมาตัดหญ้าครับพี่น้องมื้อนี้ ตัดหญ้าค่ำแล้ว ได้อยู่เติบหนึ่งครับพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้ว เหลืออยู่ฝั่งทางพุ้นแล้วครับพี่น้อง พุ้นข้างๆป่ากล้วยเข้าไปหน่อยหนึ่งครับ อีกจักยกหนึ่งคือสิแล้วไก่บักโจดก็หาอยู่หากินไป หาอยู่หากินสบายแล้ว ไก่บักโจดครับบาดนี้ ตัดหญ้าออกมา มื้อนี้ได้เวียกได้การได้งานจักหน่อยหนึ่งครับ มาพ้อกับน้องหมาดุกดิก น้องหมาโคลาก็มาอยู่ แต่โคลาพุ้นมักนอนอยู่ศาลาน้อยครับ มีแต่น้องหมาดุกดิกไปไสไปหั้นนำกันนั่นแหละครับ กับวิถีชีวิตพอเพียงน้องหมาดุกดิกก็ได้ ตัดหญ้าแปนขึ้นจักหน่อยครับ โล่งเตียนดีจักหน่อย ได้การเลยครับพี่น้อง บาดนี้แจ้งหูแจ้งตาเนี่ยจักหน่อย บรรยากาศอยู่ฮั้วอยู่สวนครับ ที่เก่าที่เดิม อยู่ตะเว็นกำลังตกดินพี่น้อง 5 โมงแล้ว 4 โมงกว่าสิ 5 โมงแล้วครับ เอาส่ำนี้ซะก่อนมื้อนี้ บรรยากาศอยู่ฮั้วอยู่สวน กิจวัตรประจำวันอีกอย่างหนึ่งในวันหยุดของวิถีชีวิตพอเพียงเนาะ ออกมาฮั้วมาสวน มื้อนี้ข้านอนเว็นเด้อพี่น้องนี่ แขวนอูนอนพร้อมต่างหาก บ่เป็นหยังครับ ตัดหญ้าสิเมื่อยๆ เนี่ยก็แขวนอูนอนจังซี่ล่ะพี่น้องเนี่ย พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศครับ เตียนได้จักหน่อยครับ ตัดหญ้าตัดยูง พอได้เบิ่งสะดวกสบายได้จักหน่อยครับ อันนี้ต้นไม้ครับพี่น้อง ต้นดู่ต้นแดงปลูกไว้ กำลังใหญ่ครับ ตอนเอามานี่กล้าเขาต้นน้อยๆ เบี้ยเขาต้นน้อยๆ ครับ ได้สองสามใบ เอามาปลูกเริ่มใหญ่แล้วครับพี่น้องเนี่ย ปลูกแซมๆ กันไว้ครับ ป่ายางเขานี่แหละครับ เอาอีกจักหน่อยนี่ ยางบ่เป็นราคาก็กรีดหัวมันแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็ต้นไม้พวกนี้เขาใหญ่ครับ ต้นดู่ต้นแดงเลยพี่น้อง นี่วิถีชีวิตพอเพียงก็ปลูกแซมๆ กันไว้อยู่ประมาณ 100 กว่าต้นเนาะ ปลูกไว้นี่ก็ได้ มีต้นดู่ ต้นแดง ต้นมะค่า แล้วก็ต้นยางนา เอามาปลูกแซมๆ กันไว้พี่น้อง กำลังใหญ่ครับ ตัดหญ้าแล้วก็จะได้เอาฝุ่นเอาปุ๋ยมาให้เขาได้จักหน่อย ไปทางพุ้นแล้วครับ เป็นแถวไปเพิ่น บ่มีหมู่เล่น เล่นอยู่ผู้เดียว น้องหมาดุกดิก ไปไสก็ไปนำกันนี่แหละครับ ตัดหญ้าก็มานั่งเฝ้าอยู่จั่งซี้แหละครับ นอนอยู่อู่เพิ่นก็นอนเล่นอยู่นำอยู่ตลอดเวลาแหละพี่น้องเอ้ย กำลังใหญ่ครับ ไม้เนื้อแข็ง วิถีชีวิตพอเพียงเอามาปลูกไว้ เอามาปลูกก็น้อยๆ เริ่มใหญ่แล้วครับบาดนี้ ตัดหญ้าแล้วจังเห็นเขาเนาะ พี่น้องนี่ก็ได้อันนี้ต้นยังนี่อันนี้ก็ต้นแดงด้วยพี่น้องนี่ ปลูกไว้ครับบรรยากาศอยู่หัวอยู่สวนพร้อมกับน้องหมาดุกดิก น้องหมาโคลาขี่ข้านยางอยู่ทั้งหัวทั้งสวนเด็กก็ ขึ้นศาลาบ้าบโหลดศาลาหน่อย เดี๋ยวฟังทั้งคุณครับสีเขียวพุ่นละพี่น้องคุณ มืออื่นคือสีแล้วครับ บรรยากาศอยู่หัวอยู่สวนที่เก่าที่เดิมวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ เมื่อยมาตัดหญ้าไม่เมื่อยนะครับกับปูนอนนะครับข้านอนเว้นพี่น้องเลย ลมเย็นสวยๆอยู่หัวอยู่สวน แปลกหูแปลกตาดีโล่งดีครับ บรรยากาศให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง ที่เก่าที่เดิมจะเพิ่งเบื่อเด้อครับพี่น้อง วิถีชีวิตพอเพียงกะ เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนก็เอาหัวเอาสวนนี่แหละให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง เอาโชคหวยเอาร้านค้า เอามองเฮาเฮ็ดเฮาทำนี่แหละให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง ลงเตียนไปอีกเติบหนึ่งครับ เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับ บรรยากาศอยู่หัวอยู่สวนอยู่ทงอยู่ทา อยู่ไฮ่อยู่นา ผูกเปนอนเว้นพร้อมอีกต่างหากครับเย็นสวยๆพี่น้อง ฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ วิถีชีวิตพอเพียงนำเด้อครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องครับสวัสดีครับ